ลอตเตอรี่นะครับสิบสองล้านนะครับ
เอ่อคุณแม่อนงพรหมลีใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกลอตเตอรี่สองใบนะครับปีนี้ท่านเลยต้องไฟมาถวายในฐานที่สองหมายเลขสามหกเป็นบั้งไฟล้านโอ้ใหญ่ขึ้นกันนะครับบั้งไฟล้าน หมายเลขสามหกของคุณแม่อนงพรหมลี เบิกฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์ ข้างเคียงปลอดภัย สาม สอง หนึ่งไป เร็วกว่าล้านนะครับ
ที่ที่เอ้ยเบิ้งเด้อหลายเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้ยนะไปทางบันโคกสว่างบ่บ้านเพิ่นอยู่บ่ปลอดภัย
ท่านกะทิ
อ่ะ
เด้อปลอดภัย
ครับ ลำดาบแล้วนะครับ
ครับผม
ลำดาบรุนแรง
ขณะน้องนี้พี่อยู่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับเอออ๋ออ๋อขอลืมก่อนเธอท่านกะทิดูแล
ไหลเลยไหลเลยไหลเลยโอ้ลงแห้งครับ ลงเร็วลงเร็วลงเร็วเบรกได้พ่อเบรกแน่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 
ปลอดภัยเด้อ
ส่งข้อมูลเลยครับฐานที่ห้าฐานที่สี่
ฐานที่สาม number หนึ่งหกครับท่านอาจารย์
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้ยเนาะนางลงให้แน่นั่น
ตัวที่จะมา เนตรวงศ์ เขียนวัดค่ายโพเงินนะครับค่ายโพเงินเด้อพี่น้อง อัน เล่าไปว่างันเล่าว่าถือเลขแล้ววันที่หนึ่ง งวดต่อไปนะโอนไหนผู้กองมานะ <laughs>
ใช่
พอคนดูบั้งไฟ
นางสาวชุติมาใช่ไหมครับ
จุดล้านเสร็จคนก็ทยอยเดินทางกลับ
ชุติมาเนตรวงศ์
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ครับผม
คาดว่าจะกลับ
เออ
ประมาณครึ่ง
เปิดเลย
แจ้งเวลาบั้งไฟล้านครับของคุณแม่ อนงนะครับพรหมลี จากค่ายเบิกฟ้านครแจที่จุดไปหนึ่งหันนะครับสี่สิบคะแนนนะครับ
ความช่วยขยับด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสน ฐานที่สาม หมายเลขหนึ่งหก ของคุณชุติมาเนตรวงศ์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทโพเงินสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป ข้อมูลมาเลยครับ
ต่อไปนะครับฐานที่สี่นะครับท่านอาจารย์
ครับผม
number สามห้านะครับ มีประดับด้วยนะครับ
โอ โอเคครับ
เออมีประดับประดับด้วย
มีหางเครื่อง
เจยุรถเกี่ยว นะครับ
เบอร์สามห้าฐานสี่
ไทย พอกับลูกนั่นแหละสิรินภา
หาวง
ขณะนี้เป็นบ้องไฟประดับของฐานที่สี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับท่านอาจารย์
ฐานที่สี่เป็นบ้องไฟหมายเลขสามห้านะครับเป็นบ้องไฟแสน ของค่ายสิรินภานะครับโดยคุณอาทิตย์ ขาวง เป็นผู้นำมาถวายองค์พระมหาธาตุนะครับฐานที่สี่เบอร์สามห้าบ้องไฟแสนของค่ายสิรินภานะครับ
เจยุเจยุรถเกี่ยวน้ำเด้อพะนะเรามานั่งอยู่นี่
โอ้เจยุครับผมเจยุเด้อบ้องไฟของท่านสิขึ้นแล้วนะครับเด้อ ถ้าผมไฟประดับหมดค่อยจุดนะครับ รถเกี่ยว คุณอาทิตย์ขาวง อืม
อ่าสวดสวดให้ประดับนะครับสวดสวดแล้วพี่น้อง
โอ้สวยงามสวยงาม เอาปรบมือด้วยครับปรบมือหน่อย มองไฟประดับจากไหนแจ้งด้วยจะได้ประชาสัมพันธ์ให้หมดยัง
มาจากกำแพงเพชรครับ
สามสองหนึ่งไป โอ้ย โอ้ยตกใจ เน่นหน่อยก็ยืนอยู่ตั้งจักสิเบิงเน่นจักสิเบิงบังไฟหนึ่งอันมันอวยหนึ่งอัน
เนาะ
เน่น
โอ้ย
เน่นเรือพานอลงมาซะครับผมลงมาซะเน่นลงมาซะสูงกว่ามูแล้วล่ะ
เน่นเน่นเน่น เออ นิมนต์ขน่อยนิมนต์ขน่อย
เน่นบอกเข้าใจเดียบางก็ว่า
สามสีนะครับ ท่านอาจารย์
ครับผม
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขึ้นเที่ยงที่นี่นะครับโอ
เอ่อเบอร์สองแปด
โอเคโอ
ฐานที่
้
เค
ห้ารับทราบครับผมรับทราบขอบคุณกรรมการฐานป้าฐานป้ายครับผม
ย
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า
ฐานที่ห้า number ห้าสองแปดครับท่านอาจารย์นายจุติโชค
ขอบคุณครับ ฐานที่สามฐานที่สามระวังด้วยนะครับ
คุณหอ
เราจะไปฐานที่ห้านะครับฐานที่ห้านะครับ
ฐานที่สามเบิ่งเด้อ ครับผม
ของคุณจุติโชค บุญห่อ ร้านทรัพย์สุวรรณรีไซเคิลนะครับ ฐานที่ห้าเบอร์ห้าสองแปดเป็นบ้างไฟแสนของค่ายเทพพนมจุติโชคบุญห่อเป็นผู้นำมาถวาย ปลอดภัย ปังนี่แม่แม่เหมือนนะสามสองหนึ่งไป ท่านผู้กองครับยุคยุคนานาเนี่ยผมว่าเห็นเนี่ยบังไฟมัน
อัน ด้านด้านนาเนี่ยแม่อันท่านเสียแดงครับอันท่านผาเข้ามาโผกหัวนี่ไหมครับ
ผมมองไปนี่ไม่เห็นว่าฐานสู่ฐานะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
อา อาจารย์ใหญ่นะครับมันบางเพิ่น ด้วยความเคารพเด้อไอเด้ออย่าวางสันทีละบาดนี้ถอยถอยถอยออกไปแน่ครับเออด้วยความเคารพ อัน
ฐานข้อมูลเลยครับฐานข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ
ไอเสียแดงไอเสียแดงไอกับหลานเนี่ย อันมันบางเพิ่นเออด้วยความเคารพไอ
ฐานที่หนึ่งเลยครับ
บ้างนี้ไหม
เออนั่นละนั่นละ ท่าน หัวหน้าใหญ่ใส่หมวกคอมอยู่นั่นนะครับกำลังไล่สดอยู่นั่นเออถอยลงมานะครับอาจารย์เพิ่นบ่เห็นนะครับด้วยความเคารพนะครับเออ
เจ้าหน้าที่ครับเก็บเงินครับท่านละห้าร้อยบาทครับ บาลาลงมา มันบังพอไง
ข้าวหลามข้าวหลามลุง อันเท่าไหร่ เว้ยกินคนเดียว
กะทิ เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
อันเท่าไหร่ครับ เอาอันเดียวครับ
กำลังได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบ้างครับไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่น่าจะร้อยเติน
เหลืออยู่ร้อยเตินนะ
ใช่ครับ
เหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบ้าง
เอ่อ
ครับถ้าบ่เบิดกับมือเอื้อนกะทิไปบันดอนแดงเด้อตำบลสาวแหนะครับตอนนี้มีอยู่หันสิบแปดบ้างนะครับถ้าสิไปเพิ่มสิสร้างฐานให้นะครับ
เอ่อ
โอ้ย
โอ้ย
ช่วงนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็แล้วกัน
ยัง
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พี่น้องชาวอำเภอพนมไพรใกล้เคียงไปพุนเดอร์บัดดงมั่นครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเป็นการปิดงานท่านผู้กองพร้อมเด้อ
โอ้ยท่าน
ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ
ครับ
เป็นสืบทอด
ยี่สิบเก้าเป็นวันจุดนะครับไปดูบั้งไฟแสนของกะทิทองคำนะครับ
<laughs> โอ้
ค่ายใหญ่จากบ้านหนองหัวลิง
กะทิทองคำ
บ้านนี้เคยได้ยินแต่มนุษย์ทองคำบ้านมาก
ลงซะ
สวดๆให้เราจังบาทนะครั
เออเรานางลงแล้วเรานางลงแล้ว
บเออ นั่นละเออเราโอเคแล้ว
บานถ้าพี่ได้บานเนี่ยโอ้สามสี่คนนี่ มีผู้บ่าวผู้หนึ่งมีผู้หญิงผู้หนึ่งมีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง นางลงซะนางส่งนางส่งไอเสียเยียนกับจะดำนางลงนางลง เออบัดสิแลนหนีจำไฟกับจังแลน นางลงก่อน
บายบายมาแล้วเว้ามวนเนาะ
เออ
ใจเย็นๆด้วยครับท่านท่านประธานใหญ่ท่านวิรชัย
เบอร์สามสิบนะครับฐานที่หนึ่ง
เบอร์สามสิบฐานที่หนึ่ง
ฐานจุดที่หนึ่ง
ครับ
นางฉัตรกมลกุดหอมครับโอ้แมน
กุดหอม โอเคครับ
กุดหอมนี่มาจากพนมไพรเหรอครับว่ากุดหอม
กุดหอมเนี่ยบรรทัด
อ่าลงก่อนลงก่อน
มีหางเคียงบ่นี่ ฮะ
มีบอฐานที่หนึ่งมีหางเครื่องบอครับยกมือขึ้นนะ
ไม่มีนะครับท่าน
เออไม่มีนะครับ
ถอยออกก่อนได้ไหมครับถอยออกก่อนได้ไหม
อ่ะก้าวลงที่จากฐานเลยครับเองนำชัยบอกว่าไม่ไม่มีบ้างนี้
ด้านหลังด้านหลัง ว่าเป็นหยังบอก
ครับโอเคครับพร้อมนะครับต่อไป
โอเค
เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสามสิบของคุณครูฉัตรกมลกุดหอมโรงเรียน นาชมดอนกลาง มอบให้ทางด้านค่ายเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
พุ่นละบังไฟกับไปทั้งบ้านเจ้าของนะครับ บ้านท่าสะอาดบ้านหน้า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องทั้งบ้านท่าสะอาดเท่าทั้งดอนเจริญนะครับ ของ
พี่เอ้ยเบิ่งเด้อล่ะเด้อ
เออ
เอ่อผมมองไปทางหน้าฐานนะครับ ก็เห็นป้ายลีโอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวเหนียวนุ่มไม่เอิด เป๊ปซี่ กระทิงแดงโสมฮีโร่ อย่างไอแลนด์อย่างนอ Amazing Thailand
Amazing Thailand ททท
ทททนะครับผมไม่ได้โฆษณานะครับผมอ่านนะครับผมเพราะว่าท่านให้เงินพวกเรานะครับแล้วก็
ครับผม
เค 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 เอ เอ เอส สาม บี บี ไฟเบอร์ที เค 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 ผลิตภัณฑ์ไวไว เป๊ปซี่รีโนเวทไทยแลนด์จำกัด
แล้วก็บุญรอดเทรดดิ้งจำกัด
ไอ้ที่ว่ามานี่อันไหนกินได้ก็เอาขึ้นเทิงเวทีก็สิดีเด้เนาะ
<laughs>
กินให้หมด
เห็นด้วย
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สองนะครับ
ฐานที่สอง number ห้าสิบสามครับท่านอาจารย์
ของคุณครูสุภัตรามงคุณ นะครับเห็นธงเขียวขึ้นสะดอกฐานที่สาม
ครับ
ฐานที่สามตกแต่งเสร็จหรือยังครับ
อันเจ้านายหันหันหน้าเข้าสู่ฐานที่สองเด้อ
อ่า
ท่านฐานที่สามนะครับพระท่านก็ลงมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บเดียวนะครับ
เออรอแป๊บเดียว
รอได้รอได้
เออ รอได้นะครับ
อ่า
โอ้
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สอง
เออ
นะครับรอเสียแดงกันแป๊บเดียว
อ่า อ่า
อันน้องๆนี่ถอยมาท่านผู้กองเสียแดงเสียดำอยู่คู่แรกนี่
เอออันนั้นหมูหมูลูกหมูหลานแม่ถอยออกมานะครับ
เอาสินะผมบอกเข้าใจป่ะ
เยาวชนแหม่เยาวชนแหม่
อยู่ตั้งคู่กับสูงเยอะแล้วไหมยังไปยืนอีกอยู่ปั่นบังพื้นเพิ่นนี่ที่ขึ้นจะไหนนอนเฮ้ย
ครับ
เออ
ท่านอาจารย์ปล่อยเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สอง หมายเลขห้าสามของคุณครูสุภัตรามงคล ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป บังไฟเดียหลังเด้อท่านกะทิ ข้อมูลมาเลยครับ
ฐาน ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ฐานที่สามไป ต่อสายไฟหรือยัง
เดี๋ยวทุกฐานหยุดก่อนนะครับ บั้งไฟเบอร์นี้ตรงเหลือเกินนะครับท่านวุฒิชัย ดูแลด้วยครับ
ครับผม
ไฟบางนี้ขึ้นตรง ไป
คอยลากคอยจูงออกไปข้างนอกอะแม่ ส่งยานเลยเถอะ
ไปแล้ว
อันบ่ย่านก็บ่ได้ครับเมียยังสาวอยู่ท่านกะทิ
ไอ้ทึมไอ้ทึม ที่มาแต่เมืองสวงนั่นหมูสีเมียในจากเด้อ ไปหารถด่วน พ่อใหญ่ไส้พ่อใหญ่ไส้อยู่ของรถแล้วถ่ายอยู่ไอ้ทึมไอ้ทึม มาแต่เมืองสวงร้อยเอ็ด
เอ่อบอกไฟ บอกไฟเทเวลานะครับเด้อ รุ่นสองสี่เก้าห้าเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นบ้านอยู่ไกลจุดให้เพิ่นก่อนแน่มาท่าน เอ่อบ้องไฟ สองสี่เก้าห้านะครับปีเก้าห้าเนี่ยเพิ่นมาจุดให้ก่อนแน่มาท่านอันนี้เพิ่นบามาเด้อเทเวลา พี่น้องครับเด้อขันหลงกันไม่ต้องประกาศด้วยครับเด้อมาหากันที่กองอำนวยการ
ประชาสัมพันธ์
ถ้าหลงกันนะครับให้มาที่กองอำนวยการนะแล้วท่านจะเจอกันเองนะครับ
ข้อมูลชัดเจนครับ
ขออนุญาตนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังค่ายเทพเวลาสองสี่เก้าห้า เอาขึ้นในเพิ่นก้อนแน่ด้วยความเคารพไอ้บุญเพ่ง
ฐานที่สี่เบอร์สองหนึ่ง
ได้แล้วครับชัดเจนชัดเจน พอน้อยหรือนั้นนายน้อยนี่แหละมาจากอำเภอสุวรรณภูมิไปหาหมูเด้อ หมูสิเมียบ้านแล้วกันบ่ไปได้เหมารถเด้ พอน้อยพอน้อย ทวีทวีจันสุรัตน์หรืออะไรนี่แหละ ไปเด้อไปเด้อ
ฐานที่สี่ครับท่านอาจารย์
ครับผม ความพร้อม
ฐานที่สี่ number สองหนึ่งครับ
ครับผม
ขอฐานสามหลบนิดนึงครับฐานที่สามครับ
ฐานที่สามไอ้ยับออกก่อนเด้อเจ้านายเด้อยับออกก่อนโดยความเคารพเด้อเบิ่งกัน
บักนายเวลานั่งลงอย่าอย่าไปยืนบนคู่มันบังเพิ่น
<laughs> โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวอยู่อย่างกระสูงไปแย่แล้วล่ะ
โอ้ ความพร้อมมาที่